สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้ง ในคลิปก่อนหน้านี้ ได้แนะนำวิธีการติดตั้ง Linux Mint คู่กับ Windows สิบ ในแบบ Dual Boot ซึ่งผมขอตั้งให้เป็น อี พี ที่ หนึ่ง ส่วนในคลิปนี้ เป็นคลิปต่อเนื่อง ซึ่งจะอธิบายวิธีการใช้งาน Linux Mint เริ่มตั้งแต่การอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการ การติดตั้งแอปต่างๆ ตัวอย่างเช่น Dropbox หรือ Google Chrome Browser เมื่อเราติดตั้ง Linux Mint แบบ Dual Boot เรียบร้อยแล้ว หลังจาก Restart เครื่องขึ้นมา เราจะพบกราฟเมนู เพื่อให้เราเลือก โอ เอส ที่จะบูต เมื่อบูตเข้า Linux Mint เรียบร้อย ก่อนอื่น เราจะอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ระบบของ Linux Mint กันก่อน เมื่อเราติดตั้ง Linux Mint ครั้งแรก ยังไม่เคยมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใดๆ หากเรารอสักครู่ จะมีหน้าต่างของ Update Manager Pop up ขึ้นมา เพื่อให้เราตั้งค่า Local Mirror Server ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เราอัปเดตตัว Linux Mint ด้วยความรวดเร็ว เพราะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในประเทศไทย กดปุ่มโอเค กด Yes เพื่อตั้งค่า Mirror Server หลังจากนั้น Linux Mint จะแสดงเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใกล้เคียง พร้อมกับความเร็วที่ใช้ในการสื่อสารกับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ เราจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในประเทศไทยที่มีความเร็วสูงที่สุด จากนั้นเลือกตั้งค่า Base Mirror เลือก ที โอ ที บี บี ดอท เน็ต ที่มีความเร็วสูงที่สุด เมื่อตั้งค่า Mirror Server เรียบร้อย กดปุ่มโอเค หลังจากนั้นรอการอัปเดต Cache สักครู่ ในช่วงที่โปรแกรม Update Manager กำลังตรวจสอบการอัปเดต เราจะ Minimize โปรแกรมไว้ก่อน ตอนนี้ เราจะไปตั้งค่าธีมของ Linux Mint ให้อยู่ในโหมดมืด เพื่อถนอมสายตา เลือก Dark Mode หากเราต้องการเปลี่ยน Background ให้เราคลิกขวาที่ Desktop ว่างๆ แล้วเลือก Change Desktop Background เลือกภาพ Background ที่เราต้องการ เราจะกลับไปดู Update Manager กันอีกทีนะครับ กด Apply the Update เราจะ Minimize Update Manager กันอีกครั้งครับ จากนั้นเปิดโปรแกรม Terminal ที่อยู่บริเวณ Panel ด้านล่างซ้ายมือ โปรแกรม Terminal ใน Linux Mint ก็จะทำงานคล้ายๆกับโปรแกรม Command Prompt บน Windows โดยมีเคอร์เซอร์กระพริบกระพริบเพื่อรอรับคำสั่ง คำสั่งแรก เราจะดูพื้นที่ว่างบนฮาร์ดดิสก์ของเราด้วยคำสั่ง df เว้นวรรค ลบ h Linux Mint ก็จะแสดงพื้นที่ว่างในฮาร์ดดิสก์ โดย Drive ที่เราติดตั้ง ก็จะเป็น slash dev slash sda ห้า ซึ่ง Mount Point ก็จะเป็น root หรือเครื่องหมาย slash นั่นเอง โดยในครั้งแรกเราแบ่งพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ไว้ ห้าสิบ กิก แต่เนื้อที่ที่จะใช้งานได้จริงๆบน Linux Mint ก็คือ สี่สิบเก้า กิกะไบต์ ถูกใช้งานไป สิบสอง กิกะไบต์ เหลือเนื้อที่ว่าง สามสิบหก กิกะไบต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราควรจะจำหรือว่าจดตัว Hard Disk Device ของเราเข้าไว้นะครับ ในกรณีที่ Linux Mint เกิดบูตไม่ได้ เราอาจจะต้องสั่งบูตจาก Grub Menu เพื่อมาบูต Hard Disk Device ของเราแบบแมนนวลโดยผ่าน Disk Device เอส ดี เอ ห้า ของเรา คำสั่งต่อไปจะเป็นคำสั่งสำหรับดู process การทำงานของตัว Linux Mint คีย์คำสั่ง top คำสั่ง Command Line นี้จะใช้ในการดู process การทำงานต่างๆของ Linux Mint ดูพื้นที่หน่วยความจำ ดูพื้นที่ Swap และเวลา Uptime ต่อไปเป็นคำสั่ง Clear Screen คำสั่งต่อไปสำหรับแสดง Current Directory ว่าเราอยู่ที่ Directory ไหน คีย์คำสั่ง pwd ต่อไปเป็นคำสั่งแสดงไฟล์ต่างๆใน Current Directory คีย์คำสั่ง ll สั่ง Clear Screen ต่อไปเราจะไปดู System Info ด้วยคำสั่ง neofetch จากตัวอย่าง neofetch จะบอกรายละเอียดเราว่า เราใช้ โอ เอส อะไร ในที่นี้ก็คือ Linux Mint ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ติดตั้งกับเครื่องที่มีโมเดลชื่อ เอ็กซ์ สองศูนย์สอง อี พี ทำงานอยู่บน Linux Kernel ห้าจุดสิบห้าจุดศูนย์ ขีดเก้าสิบเอ็ด ใช้ ซี พี ยู Intel Celeron แปดสี่เจ็ด เป็นต้น กลับไปดูโปรแกรม Update Manager กันอีกครั้ง กด Install Update กดโอเค กลับมาที่โปรแกรม Terminal คีย์คำสั่ง sudo เว้นวรรคลบ i เพื่อเข้าสู่ในโหมด Super User หลังจากป้อนรหัสผ่านเรียบร้อย เราจะได้พร้อมใหม่ที่ชื่อ root at ตามด้วย computer name ป้อนคำสั่ง pwd เพื่อดู current directory จากนั้นป้อนคำสั่ง nemo ตามด้วย ampersand ต่อไปเราจะ Copy Font จาก Directory Download ไปไว้ที่ slash usr slash share slash fonts เรียบร้อยแล้ว เปิดโปรแกรม Text Editor เพื่อตั้งค่าฟอนต์ที่เรา Copy ไปใหม่ เปิดเมนู Edit Preference ตั้งค่าฟอนต์ที่เราต้องการ ทดลองเปิดไฟล์ที่เป็นภาษาไทย เพื่อทดสอบการตั้งค่าว่าถูกต้องหรือไม่ อันนี้เป็นวิธีการเพิ่มฟอนต์เข้าไปใน System ของ Linux Mint นะครับ กลับมาที่โปรแกรม Terminal ป้อนคำสั่ง exit ครั้งแรกจะเป็นการออกจาก user root exit ครั้งที่สอง จะเป็นการออกจาก user TechEasy จากนั้นโปรแกรม Terminal ก็จะปิดตัวเอง เพื่อนๆบางท่านอาจจะคุ้นเคยกับ Linux Ubuntu ที่สามารถอัปเดตโปรแกรมต่างๆ ผ่าน Command Line ด้วยคำสั่ง เอ ที พี แต่ใน Linux Mint ไม่ควรอัปเดตระบบปฏิบัติการด้วยวิธีนี้นะครับ เราควรใช้วิธีการอัปเดตโปรแกรมผ่านแอปพลิเคชัน Update Manager ของ Linux Mint ผมเคยพบปัญหาว่าบางครั้งใช้ Command Line เอ ที พี Update แล้ว ไฟล์ System ของ Linux Mint เสียไม่สามารถบูตได้เลย หลังจากอัปเดตเป็นที่เรียบร้อย ก็รีบูตเครื่องใหม่หนึ่งครั้ง ขั้นตอนต่อไป เราจะติดตั้งโปรแกรม Dropbox โดยผ่าน Software Manager ของ Linux Mint ค้นหาแอปพลิเคชัน Dropbox กด Install กด Continue ค้นหา Google Chrome กด Install กด Continue เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดโปรแกรม Dropbox ขึ้นมาใช้งาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง Tech to Easy ครับ